ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้พ่อใหญ่สิมาเฮ็ด ข้าวอบสับปะรดให้เบิ่งเด้อครับเด้อครับพี่น้อง กำลังขัวไข่ขัว กุ้งขัวกุนเชียงครับผมตอนนี้ กำลังสิได้ที่แล้วครับ ครับพี่น้องตอนนี้กำลังเริ่ม ไข่ก็เริ่มสุกกุ้งก็เริ่มสุกก็เริ่มเตรียมทยอยใส่ผักแล้วครับผมนี่ ใส่ผักลงไปแล้วก็ใส่ ข้าวลงไปครับบัดนี้ ใส่ข้าวลงไป แล้วก็ไปคั่วอีกหน่อยหนึ่งครับผมแล้วก็ใส่สับปะรดใส่ ซอส ผัดลงไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็ใกล้สิได้แล้วครับแล้วก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปน้อยหนึ่งนะครับเพื่อให้มันสีเหลืองสวยงามครับผม ใส่แล้วก็ใส่ซอสที่ปรุงไว้เนี่ยก็มีรสดีหน่อยหนึ่งกับซีอิ๊วขาวแม็กกี้นะครับแล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะครับด้วยนี่ ครับผม แล้วก็เอา สับปะรดที่หั่นไว้เป็นลูกเต๋าน้อยๆนี่ก็ใส่ลงไปนำครับมันจะได้รสชาตินุ่มนวลครับผม ครับ กำลังสิได้แล้วครับผมกำลังสวยงามแล้ว ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับรอใส่สับปะรดเป็นลูกๆแล้วก็อบอีกสักหน่อยหนึ่งเผาไฟประมาณสัก1-2 นาทีเพื่อให้สับปะรดกินสับปะรดมันออกน้ำมันออกสิมีรสชาติ หวานเปรี้ยวสับปะรดเนาะครับเนาะครับ แล้วก็ค่อยตามไปเบิ่งแม่นี่เพิ่น กินด้วยครับเด้อครับพี่น้อง ครับ
สวัสดีจ้าพ่อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้าพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าแล้วจ้า วันนี้มีเมนูพิเศษพิเศษพิเศษมากเลยพี่น้องพิเศษจังใดวะติข้าวผัดสับปะรดว่าซั่นว่าเจ้าเห็นบ่เนี่ยบักนัดเด้อพี่น้องบักนัดเด้อนะพ่อใหญ่อั่นเอาไปเผาอย่างดีพุ่นเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะดำขี้หลีเด้อพี่น้องเอาไปเผาแล้วจ้ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องสิเปิดให้เบิ่งเนาะโอ้โหจังซี่เลยพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับ
นี่เพิ่นก็เฮ็ดอันใส่สับปะรดอย่างคักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวกินน้ำนำแม่ใหญ่ณีกินข้าวแลงจ้ะ 6:30 มื้อนี้ 6:30 แล้วพี่น้องบ่แม่น6 โมงแล้วมื้อนี้จ้ะ ปกติแล้วก็มีพริกน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะพริกน้ำปลานี่พริกน้ำปลา กระเทียมอันเบิ่มเบิ่มเลยพี่น้องแล้วก็มีดอกไม้แม่ใหญ่ณีคือเก่ามีแตงจ้ากินข้าวผัดก็ต้องกินกับแตงเนาะพี่น้องเนาะกับ น้ำจิ้มตัวนี้เลย
ที่ขาดไม่ได้นะครับพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาพี่น้องมาจ้ามากินข้าวนำกัน
มาครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับไปกินข้าวนำกันครับผม
แม่ใหญ่นี่บ่ท่าไผแล้วเด้อมาเด้อ
<laughs>
นี่เด้อจ้านี่เดี๋ยวแม่ใหญ่นี่สิยกให้เบิ่ง
ครับ
นี่ อีหลีอย่างสวยคุณนะโอ้ยหนักสับปะรด
<laughs> ไม่หนักได้ไงทั้งลูกเลย
อนานัสว่าซั่นว่ะ
เออ
มาใส่หยังแน่ว่าติกุนเชียงก็ใส่ อุ้ยต้องให้พ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่เป็นคนผัดนะคะ
ครับผมก็มีกุนเชียงแหน่ก็มีกุ้งแหน่ก็มี แครอทครับถั่วลันเตาครับแล้วก็สับปะรด ที่เนื้อสับปะรดนะครับเป็นหั่นเป็นลูกเต๋าน้อยๆน้อยๆผัดคลุกเข้าไปมีกุ้งตัวใหญ่ๆครับผม
แล้วก็มีกุ้ง นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ แต่วันนี้เราไม่กินกุ้ง เราจะกิน อย่างเนาะ
กุนเชียงบอกครับ
กุนเชียง
โอ้โห
เราให้พ่อใหญ่เราชอบกินกุนเชียง
<laughs> ครับ เอาเลยเอาเลยครับตามสบาย
มาจ้า แล้วก็พริกน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอันนี้เอามาวางไว้ข้างๆก็ได้พี่น้องแต่ว่าก็วางโชว์ตรงนี้ละจ้านี่โชว์ให้เพิ่นเห็นน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกน้ำปลาบัดนี้ พริกน้ำปลาแบบกระเทียมกลีบใหญ่ๆไหมพี่น้อง ซอยใส่ซอยใส่เลยจ้า คุณเอาพริกน้ำปลาไหมคะ
ไม่ครับผม
มาเด้อจ้ากินนำกันบัดทีเนี่ย
พอดีแล้ว อืม
กินอาหารเราอีกแล้วพี่น้อง เรายังวะเตี้ย เราภัตตาคาร อยากเอียงให้พี่น้องเห็นน้ำแน่เนาะ ทั้งสี่แม่เนาะ นี่มา คักแล้วนะ มาเลยจ้า อร่อย ยำถือกัน สับปะรดพี่น้องมันก็จะ หวานได้จัง
ร้อนหวานหน่อยนึงเปรี้ยวหน่อยนึงออกเปรี้ยวหวานไปแลมไปแลม
แต่บักนัดเนื้อนี่ บ่สมเนาะ
อืม มันรู้สึกจะออกหวานหน่อยๆมั้งออกหวานออกเปรี้ยวนิดนึง เราทำก็ผัดอร่อยมาก
มาพี่น้องมา มันนี่ตักอีกแล้ว กินผู้เดียวเบิดเลยจ้ะมื้อนี้ โอ้ยเฮีย ตักก่อนนะพี่น้องเนาะแต่ยังโชว์เนาะ ขอกุ้งไปให้พ่อใหญ่
ครับขอบคุณครับ
พ่อใหญ่แล้วตักเอ็กซ์ตร้าแล้วเด้อจ้ะ แล้วตักอัน เอ็กซ์ตร้าใส่ให้เรา พ่อใหญ่ ทำกับข้าวอร่อยนะคะพ่อใหญ่
ครับ
นี่จ้านี่เราก็โชว์ไปอีกเนาะพี่น้องนะ มาเด้อมาเด้อ นี่พริกน้ำปลาบัดเนี่ยนี่ กระเทียมแม่ พอดีล่ะ กินแล้วไปเฮ็ดงานบัดนี้โอ้โห กระเทียมพี่น้องเอ้ย ไปหาใส่ไปดีฮะ
<laughs>
แซ่บๆมั้ย บักนัดมัน บ่สมนะ หวานอมเปรี้ยว
ครับ
แตงจ้า แตงบ่อืดเด้อพี่น้อง
ครับผมว่าไงครับ
พ่อใหญ่อร่อยไหมคะ
โอ้สุดยอดอร่อย
มีอันนี้ กินอย่างแซ่บเบิด คันฟันดีๆคือตะกี้เนี่ยจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่พลาดเลยจ้ะ บ่ให้พี่น้องผิดหวังเลย อันนี้ก็มีมือแมวนะคะ
ครับ คุณมาก็กินเหมือนกันครับเนี่ยอือหือ
คันของแซ่บๆนี่อยากให้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ อยากเต้นใส่พร้อมเลยค่ะ <laughs> กินไปเป็นกำลังใจให้แม่ยายนี่นำเด้อจ้า กินไปให้กำลังใจกันไปนะเด้อ เนาะ ฝากไปถึงคน จับจะไคร้พร้อมพุ่นเด้อพี่น้อง ใบบักกูดอีหยังก็ใส่ลงไปบักพริกหน่วยใส่ลงไปเบิดเลยพี่น้อง
<laughs>
เอามันจัดจานเลยจ้ะ
อืม อันใดที่มันดีก็ใส่ลงไปเลยครับ <laughs>
สมุนไพรใส่ไปเยอะๆนะพี่น้องเนาะ
ครับ อืม สมุนไพรใส่ไปเยอะๆได้ดีด้วยแก้โรคได้ด้วย
ซับสไครบ์บัดนี้
ช่วงนี้ยิ่งโรคราเยอะอยู่
เอ้า บ่พอเลย ตักเทื่อที่สามเลยพี่น้อง อันหน่วยนี้เป็นยังนี่จะกินเบิดผู้เดียวเลยจ้ะ
<laughs> แล้วครับ กินเพื่อพี่น้องนำ นะพี่น้องเพิ่นหิวกันฝากกินเพื่อพี่น้องนำตัวกินได้หลาย
พี่น้องควรสิดึกทั้งหน่วยนั้นเข้าไปนั่นน่ะ มาเลยจ้ะดึกใส่ไปเลย ถ้าหับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
หับเอาเด้อจ้า พริกน้ำปลาแม่ กระเทียมพร้อม แม่พี่น้อง บีบมะนาวลงไปน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องโอ้โหจังแซ่บเลย พริกน้ำปลานะ อย่าว่าเด้อจ้ะอีหยังก็สิขึ้นอยู่กับพริกน้ำปลาก็มีเด้อพี่น้องเนาะจ้ะ ถ้าเกิดเราทำอร่อยเนาะแต่ว่าข้าวผัดสับปะรดเรานี่ก็ สุดยอดละพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายสุดยอดนะโอ้แม่ยายนี่บ่ได้บ่โดนแล้วเนาะ สโลแกนแม่ยายนี่มา
กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ไม่ใหญ่นี่ กินอร่อยก็อร่อยสไตล์ก็ไม่ใหญ่นีครับ
แม่ยายนี่หางมือกับปวงหางมือกับบ่ปวงแล้วเหรอ พี่บาพี่บอก ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส
มันเรื่องของธรรมชาตินะ คนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ซีเรียสไปทำไมเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ให้มีความสุขไปวันๆนี่ก็ดีที่สุดแล้ว
ฮอดมือเลียดก็จังเลียดพี่น้องนะ ฮอดมือบ่เลียดก็บ่เลียด นี่แหละเพิ่นว่า ถนนหนทางมันบ่ได้ โรยด้วยดอกกุหลาบเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เวลาเพิ่นอยู่ว่าบ่เกิดมาเป็นคนต้องรู้จักอดทน สู้เท่านั้นที่จะชนะเพิ่นยังว่าเนี่ย
พุ่นแล้ว คมกิ๊บเลยเมียดบาดบ่พี่น้อง
ถ้าไม่สู้เราก็ไม่มีวันชนะเพิ่นยังว่าเนี่ย
บ่แม่นเลือดอาบแล้วติพี่น้องข่อย ตายคมกิ๊บเลย กุนเชียง ได้มาจากร้านเวียดนามเลยพี่น้อง กุนเชียง พ่อใหญ่อ่ะ พ่อใหญ่ต้องลืมอะไรแน่เลยอ่ะ
ไม่อะไรครับ
ฮอทดอกอ่ะ
ฮอทดอกจะมาใส่อีกอย่างหนึ่งครับยังไม่ครบเลย เห็นเครื่องมันเยอะมากแล้วด้วยทั้งกุ้งทั้งกุนเชียงเยอะมากแล้ว
ฮอทดอกเลยบ่ใส่ข่อยสับ
ฮอทดอกเลยไม่ได้ใส่เลยที่จริงต้องใส่ฮอทดอกด้วย ขนาดผัดตรงนี้ตั้งเต็ม ยัดใส่มาหมดเลย อยู่กับพ่อใหญ่ตั้งเยอะเลย
ก็เป็นอย่างดอกเดี๋ยวข่อยจะไปย่างข้าวคั่วข่อยจะกินน้ำกรดหรอก
<laughs> กุ้งก็ตัวใหญ่ๆกุนเชียงก็ตั้งเยอะ
สะใจค่ะ แตง กินง่ายอยู่ง่ายสุดยอด แซ่บพี่น้องแซ่บ แต่ว่าก็จังว่าเนาะ คนเฮากินแล้วก็จังมีมื้ออิ่มเนาะพี่น้องเนาะแม่ใหญ่นี่ก็ อิ่มคือเก่า เดี๋ยวก็สิได้ลาพี่น้องไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ได้
ครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมันกดไลค์กดแชร์แม่ใหญ่นี่เด้อจ้า พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่นี่กับพ่อใหญ่เด้อจ้าจังใดก็ได้เนาะ พ่อใหญ่อวยพรให้พี่น้องหน่อยค่ะ
ครับผม ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมีความสุขครับผม ขอให้มีเงินมีทองร่ำรวย เฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยนะครับ
สาธุ สาธุเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเบิ่งเด้อจ้ามื้ออื่นมื้อฮื้อไปแม่ยายนี่สิมีหยังสู่กินเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นติดตามเบิ่งเด้อจ้าจังใดก็ได้ฝากไว้กะข้าวผัดสับปะรดเนาะพี่น้องเนาะข้าวผัดสับปะรดนี่ก็ คือเป็นที่ขึ้นชื่อเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะพูดถึงว่าเนาะจ้าจังใดก็ส่ำนี้ล่ะจ้าขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะจ้าพี่น้องหวัดดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคูนครับผม
จ ส จูส